วันนี้นะฮะสวัสดีจะพาเจ้าตัว Boxster เจ็ดหนึ่งแปด เนี่ยไปถ่ายรูปนะครับ ก็เลยขออนุญาตอัดคลิปเลยละกันนะฮะเพื่อนๆเนี่ยได้ดูในเรื่องของตัว feeling ได้ดูอารมณ์ในการขับขี่ว่าเจ้าตัว เจ็ดหนึ่งแปด เองเนี่ยมันน่าใช้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคกับเจ้าตัว Boxster เองเนี่ยตัวนี้มันมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพัน ซีซี Turbo สี่สูบ สามร้อย แรงม้า แต่บอกเลยนะว่าถึงแม้เขาจะแค่ สามร้อย แรงม้าเนี่ยแต่อารมณ์ในการขับขี่เนี่ยนะฮะก็ไม่ได้เป็นสองรองใครเช่นเดียวกันนะครับโอเคทีนี้เจ้าตัว Boxster เจ็ดหนึ่งแปด เองเนี่ยอ่ะจาก feeling นะตอนนี้นะโอเคเราเพิ่งขับมาได้สักระยะหนึ่งนะฮะ โอเคเจ้าตัวเนี้ยจุดที่น่าสนใจเลยคือตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับมันเป็นเครื่องยนต์ที่วางกลาง ซึ่งมันแตกต่างจากเจ้าตัว Porsche รุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าตัว Panamera Macan หรือ Cayenne นะครับเพราะว่าเจ้าตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง เองเนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ที่วางหลัง เจ้าตัว Panamera Macan หรือ Cayenne เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์วางหน้า ดังนั้นเสน่ห์ของเจ้าตัว เจ็ดหนึ่งแปด เนี่ยมันวางกลาง ดังนั้นเรื่องของการ balance น้ำหนักเนี่ย balance เนี่ยมันดีมากๆ ซึ่งมันเหมือนกับพวกรถซุปเปอร์คาร์เลยรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยส่วนใหญ่เครื่องยนต์มันจะวางกลางทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ตรงหลังผมเนี่ยเนี่ยหลังเบาะตัวเนี้ยแต่ถามว่าเครื่องยนต์อยู่หลังเบาะร้อนไหมเอาจริงๆนะไม่ได้ร้อนเลย เพราะบางคนจะกังวลเอ๊ะเครื่องยนต์มันวางกลางเนี่ยติดพนักพิงมันจะร้อนไหมบอกเลยครับไม่ร้อนเพราะว่ามันมีในเรื่องของตัวฉนวนกันความร้อนตรงนี้อยู่นะครับแล้วมัน balance ได้ดีทำให้ในเรื่องของแรงส่งในการขับขี่เนี่ยมันดียิ่งขึ้นไปกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วทีนี้คันนี้น่าสนใจอย่างไรอีกนะฮะเดี๋ยวพอไปถึงปลายทางเนี่ยเดี๋ยวจะเพื่อนๆดูรอบคันนะตอนนี้ภายในเป็นสีแดงเห็นไหมครับเพื่อนๆฮะภายในแดงนะแล้วก็หลังคาผ้าเนี่ยก็เป็นหลังคาผ้าสีแดงด้วยนะครับแล้วตัว body รถเขาเนี่ยเป็น body รถตัวสีเงิน ซึ่งบอกเลยว่ารถเนี่ยที่ภายในสีเอ่อภายนอกสีเงินนะครับแล้วก็ภายในแดงหลังคาแดงเนี่ยบอกเลยว่าหายากมากๆแล้วสภาพยังสวยๆแบบนี้บอกเลยว่าในตลาดเนี่ยแทบไม่มีแล้วนะฮะมั่นใจเลยว่าเพื่อนขับแล้วเนี่ยหล่อสุดๆในท้องถนนอย่างแน่นอนเลย มีบางคนนะฮะเพื่อนๆบางคนถามว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นตัวสปอร์ตเปิดประทุนเนี่ยเป็นหลังคาผ้าแบบเนี้ยมันจะร้อนไหมนะเอาตรงๆเพื่อนๆนะถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับพวกรถที่มันเป็นรถหลังคาเหล็กปกตินะแน่นอนมันอาจจะมี feel ในเรื่องของการร้อนเนี่ยอาจจะร้อนมากกว่านิดนึงนะครับแต่ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่ามันกันฝนได้ไหมเวลาฝนตกเป็นอะไรไหมนะครับตัวนี้มันเป็นตัวผ้าใบเนี่ยที่กันฝนอยู่แล้วกันน้ำอยู่แล้วนะตอนนั้นไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องซีเรียสแต่มันก็แลกมากับการที่เราได้ feel ในการขับขี่อย่างบางทีเนี่ยเราจะไปเขายงเขาใหญ่นะครับรับลมรับบรรยากาศชิลๆเนี่ยเปิดประทุนหล่อๆเนี่ยสบายเลยนะฮะรับในเรื่องของตัวอ่ารับลมนะฮะรับวิวต่างๆโอ้โหบอกเลยว่า สบายสุดๆนะฮะคันนี้นะฮะนั้น feeling เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนั่นคือถ้าเกิดว่าเราเลือกแล้วที่จะเอารถเป็นเปิดประทุนเนี่ยแน่นอนนะครับอาจจะต้องยอมเสียอะไรบางอย่างไปแต่เราก็ได้อะไรอีกหลายๆอย่างที่รถเปิดประทุนเนี่ยมันทำไม่ได้นะฮะคันนี้โอเคอ่ะเดี๋ยวเราใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูในเรื่องของตัวสภาพนะฮะโดยรวมนะครับของคันนี้เพิ่มเติมกันอีกนิดหนึ่งโอเคทีนี้ในตัวนี้เองเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกนะฮะมันยังมีในส่วนของตัว ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันของมันที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันในส่วนของตัวอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงใกล้ถึงแล้วนะฮะ อ่าโอเค อ่าเรามาถึงที่หมายกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูบริเวณภายนอกนะฮะเพิ่มเติมกัน โอเค อ่า เรามาถึงที่หมายละเรียบร้อยโอเค อ่ะทีนี้บางคนอาจจะมีคำถามเอ๊ะแล้วมันเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์วางกลางแบบนี้นะฮะมันดียังไงแน่นอนฮะในเมื่อเครื่องมันอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ยแปลว่าด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมันมีพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระมากยิ่งขึ้นนะฮะเวลาที่เราจะไปเที่ยวนะครับไปชิลๆเนี่ยเราสามารถเก็บของทางบริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยได้อย่างสบายๆเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะฮะในส่วนของตัวอ่ะออปชันเพิ่มเติมกันบ้างออปชันตัวนี้นะฮะมันก็จะมีโหมดด้วยนะฮะตัวนี้อ่ะมีโหมดนะเรื่องของโหมดสปอร์ตเราต้องการเพิ่มความแรงนะฮะแล้วก็ปรับเป็นโหมดสปอร์ตขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็มีในส่วนของตัวโช้คตัวนี้ด้วยนะสามารถปรับได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นฟังก์ชันของตัวมันนะฮะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดประทุนนะฮะโชว์เพื่อนๆกันนิดนึงก็แล้วกันนะฮะโอเค อ่าเป็นไงฮะเพื่อนๆนะอ่ะตอนนี้อากาศกำลังดีเลยเห็นไหมฮะเนี่ยฮะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยนะฮะยอมนะครับที่จะเอารถเปิดประทุนมันจะได้ feeling แบบนี้นะครับเวลาที่อากาศดีๆนะครับเราสามารถรับลมบริสุทธิ์ได้นะฮะรับอากาศบริสุทธิ์แบบนี้นะซึ่งถ้าเป็นรถปกติทั่วไปเนี่ยมันทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะอ่าโอเคนี่ฮะที่เราได้มานะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะบริเวณโดยรวมนะครับของเจ้าตัวเจ็ดหนึ่งแปด Boxster กันบ้างดีกว่านะครับ โอเค อ่ะเพื่อนๆเห็นไหมฮะบอกเลยครับว่าหล่อมากๆเลยนะฮะกับเจ้ากบน้อยคันนี้นะฮะเป็นไงฮะสีภายนอกสวยไหมฮะ บอกเลยว่าหล่อมากๆนะครับสีภายนอกเป็นสีเทานะฮะสีเงินแบบนี้นะครับตัดกับตัวภายในสีแดงนะครับแล้วก็หลังคาแดงนะฮะ สวยสุดๆเลยครับบอกเลยฮะคันนี้นะครับนะครับเพื่อนๆคนไหนนะที่กำลังหารถสปอร์ตนะฮะสองประตูนะครับเป็นสปอร์ตเปิดประทุนครับบอกเลยครับว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอนเลยนะครับโอเคและที่สำคัญนะเพื่อนๆเลขไมล์คันนี้ครับแค่เพียง หมื่น โลเท่านั้นนะครับเลขไมล์เนี่ยยังน้อยมากๆครับสภาพเนี่ยไม่ได้ต่างจากรถใหม่เลยนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษาเนี่ยดีมากๆเลย
นะฮะเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราก็ถ่ายรูปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาสรุปในเรื่องของตัว feeling ในการขับขี่นิดนึงก็แล้วกันเอาจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัว Boxster เจ็ดหนึ่งแปด เองเนี่ยถามว่าเหมาะกับใครนะฮะไม่ว่าเพื่อนๆเองนะจะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะครับอาจจะอยู่กันเป็นคนเดียวนะฮะหรือสองคนเนี่ยอันนี้กำลังดีเลยนะบอกเลยเพราะว่ามันได้แค่สองคนอยู่แล้วนะเกินสองคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สักเท่าไหร่แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะฮะการท่องเที่ยวนะฮะเช่นไปเที่ยวพวกเขาใหญ่หรือขึ้นเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะรับลมอย่างเงี้ยโอเคอันเนี้ยตอบโจทย์เลยเพราะว่าสามารถเปิดประทุนได้สบายๆเลยรวมไปถึงเพื่อนๆคนไหนที่ชอบซิ่งนะฮะเจ้าตัวเนี้ยมันสามร้อยม้าสี่สูบเนี่ยมันก็ทำความเร็วได้นะฮะไม่แพ้กับตัวรุ่นพี่ๆเช่นเดียวกันรวมถึงถ้าเพื่อนๆเองนะฮะชอบเดินห้างนะฮะคันนี้มันสามารถจอดในเรื่องของตัวที่จอดเนี่ยของตัวซุปเปอร์คาร์เนี่ยได้อย่างสบายๆเลยนะฮะเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ฟังถึงตัวนี้แล้วนะครับมีความสนใจนะฮะกับเจ้าตัว เจ็ดหนึ่งแปด คันนี้นะฮะบอกเลยนะว่าสภาพแบบนี้นะฮะสวยงามขนาดนี้เนี่ยในตลาดเนี่ยหาได้ยากมากๆแล้วนะฮะเพื่อนคนไหนชอบนะฮะรีบมาจับจองนะครับรีบมาสู่ขอได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีในเรื่องของการช่วยเหลือในการจัดไฟแนนซ์นะฮะในการผลักดันเคสให้ทุกเคสอยู่แล้วต้องการรูปเพิ่มเติมต้องการคลิปเพิ่มเติมนะฮะหรือต้องการข้อมูลของตัวรถเพิ่มเติมนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะฮะหรือว่าติดต่อฝ่ายขายของเราได้เลยนะครับ